สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อคนที่เป็นคนรับชมเดิมหรือผู้ชมใหม่ก็ตามนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันเนี่ย ผมอยากจะถามทุกท่านหน่อยว่า ทุกท่านรู้จัก Minecraft Bedrock Edition กันไหมครับ ใช่ครับ ไอเกมที่ผมกำลังอัดหน้าจออยู่เนี่ย อ่าสำหรับคนที่รู้จักเกมนี้อยู่แล้วเนี่ย ก็น่าจะรู้กันว่า เออเนี่ย Minecraft เนี่ย สิ่งที่เราสามารถทำได้ในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นการเอาขวานไปไล่จามหน้าคนอื่น เอาดาบไปไล่ตบ monster เอาไฟไปเผาหมู่บ้าน เอ้ยไม่ใช่ เออแบบว่าเราสามารถที่จะเอาชีวิตรอดในโลกแห่งนี้ได้ เราจะสามารถแบบสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้ ใช่ครับ นั่นคือแนวทางที่ผู้เล่นส่วนใหญ่เขาเล่นกัน แต่มันจะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่รวมผมด้วยนะ ที่จะชอบไปทำอะไรที่แบบว่าสร้างสรรค์นิดนึงก็คือเราจะไปทำการเล่น roleplay กันนะครับ ซึ่งคราวนี้เนี่ยเอ่อผู้เล่นที่เข้าเอ่อผู้ชมที่เข้ามาใหม่เนี่ย ก็คงจะงงว่าเอ่อ roleplay roleplay นี่คืออะไรสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ roleplay มันก็เหมือนกับการสวมบทบาทนั่นแหละ อ่ะพูดแบบง่ายๆแล้วกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับหัวข้อ ถ้าอยากเล่น roleplay เนี่ย คุณดูคลิปนี้คลิปเดียวก็น่าจะเข้าใจแล้วว่าเออก่อนเล่น roleplay เนี่ยคุณควรจะเตรียมอะไรกันบ้าง ไม่ว่าจะทั้งในเรื่องของ Minecraft ในเรื่องของนู่นนี่นั่น หรือแม้แต่ขั้งความรู้ปอลอคลิปหน้า ถ้าสมมติคลิปนี้มันฟีดนะครับ คลิปหน้าผมจะมาสอนว่า เอ่อใน Minecraft Roleplay Bedrock Edition เนี่ย ข้อสอบอะไรบ้างที่เขาชอบขยันออกกันเหลือเกิน อ่ะเดี๋ยวผมจะมาสอนเอาล่ะสำหรับในคลิปนี้เนี่ย ก็อยู่กับผมวินคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนให้ทุกคนรู้จักกับว่า roleplay คืออะไรบ้าง แนะนำคำศัพท์ต่างๆ แล้วก็แนะนำวิธีการตั้งค่าต่างๆ เพื่อให้การ roleplay ของทุกคนนะครับ มันสนุกขึ้นนะนะ โอเค งั้นก่อนอื่นเนี่ย เราไปเริ่มจากการตั้งค่ากันก่อนแล้วกัน โอเค อ่าสำหรับหัวข้อที่หนึ่งนะครับ การตั้งค่าเนี่ย ก็คือเวลาที่เราตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมไม่ไม่ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์สิ ตั้งค่า Minecraft ส่วนตัวเราเนี่ย สิ่งแรกที่เราควรจะกระทำนะครับ ไปที่โหมดเอ่อทั่วไปแล้วเป็น general เออเดี๋ยวอ่ะคราวนี้ไอไอตรงเนี้ยคือมันจะตั้งค่า มันจะตั้งค่าไว้แบบมันมันจะตั้งค่าอย่างนี้ไว้ใช่ไหมกับเอ่อมันจะตั้งค่าไว้อย่างนี้ อ่า ซึ่งวิธีสำหรับคนที่มีแบบว่าทั้ง Wi-Fi บ้านทั้งเอ่อมีเน็ตส่วนตัวนะ ผมแนะนำให้ตั้งเป็นอย่างนี้ แล้วก็สำหรับคนที่อยากเล่นกับเพื่อน อ่ะไม่ใช่แค่กับโลอ่ะนะอยากเล่นกับเพื่อนแล้วไม่อยากเห็นเพื่อนเป็นสตีฟก็กดปิดตรงนี้ไปนะครับ อ่า คราวนี้ต่อไป เออไอเรื่องระบบสัมผัสนี่มันแล้วแต่คนนะนะ อ่า คราวนี้ไปที่วิดีโอ โอเค คือซ่อนมือซ่อนตุ๊กตาซ่อน เอช ดี นี่เอ่มปิดไว้ให้เชื่อผม อ่า คราวนี้ถึงตรงนี้ อ่า ตรงนี้ ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ย ทุกคนต้องดูดีๆแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้บรรยากาศการ roleplay ดีขึ้น ข้อแรกชื่อผู้เล่น อันนี้ให้กดปิดไป ต่อมา เอ่อ อันเนี้ยเฉพาะย้ำ เฉพาะถ้าจะปรับอันนี้ เฉพาะเครื่องคุณ ว่าแบบว่าผมคุณคิดว่าแบบเครื่องคุณมันไม่ไหวแน่ๆ ก็กดปิดยาลงไปเลยครับ ปิดปิด อ่า ต่อไปสำหรับ ยู ไอ ก็ของผมเป็นของแบบคลาสสิกนะ คราวนี้ตรง chunk อ่า ผมแนะนำให้ปรับเป็น ห้า chunk แล้วกัน แล้วตรงโหมดกราฟิกก็ปรับง่ายดีกว่า อ่า อืม โอเค คราวนี้เรื่องเสียงก็ เสียงนี้แล้วแต่คนนั่นแหละ แต่ส่วนตัวผมปรับประมาณนี้ เสียงทั้งหมด สิบสี่ เสียงที่เบื้องหลังสิบ ยี่สิบห้าแล้วกัน อ่า เสียงทั่วไปประมาณ ยี่สิบสาม เสียงบล็อกนี่ประมาณ ยี่สิบ เสียงสิ่งมีชีวิตนู่นนี่นั่นก็ปรับประมาณนี้แล้วกัน อ่า โอเค หัวข้อต่อไปนะ ก็คือในฝั่งของเรื่องของไอ ตัวของวิธีการเข้าเซิร์ฟเวอร์ อ่า วิธีการเข้าเซิร์ฟเวอร์ก็ข้อแรกคุณกดเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ แล้วคุณก็ใส่ชื่อซะ เช่นของผมก็ อ่า ขอบคุณครับ ของผมก็ โปรเจกต์ W โปรเจกต์ W ศูนย์สาม อาร์ พี อ่า ส่วนอันนี้ก็ อันนี้ก็ อ่า ของผมใส่ของผมแล้วกันนะ โปรเจกต์ W ศูนย์สาม อาร์ พี ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ป่ะ ผมจำไม่ได้แป๊บ แป๊บนะ ก็จริงๆก็ใส่ลงไปนั่นแหละ อ่ะ เอา เอางี้กัน เอา เอาประมาณนี้แล้วกันครับ แต่ว่า อ่า อันนี้กัน อ่า ก็คือแบบว่า ตามนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ช่องแรกเนี่ยใส่อะไรก็ได้ แล้วช่องที่สองอ่ะ ให้ใส่ไอตัวของ ไอ พี Server แล้วสุดท้ายเนี่ย ช่องที่สามเนี่ย ให้ใส่เป็นของ อ่า พอร์ต ก็คือตัวเลขนั่นแหละ โอเค เอาล่ะ สำหรับ หัวข้อ โอเคครับผม สำหรับหัวข้อต่อไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของคำพูดแล้วก็กิริยามารยาทนะครับ ในการโหลดนะ สิ่งที่คุณต้องเตรียมเข้าไปก่อนเนี่ย อย่างแรกคุณต้องรู้ว่าเออมันเป็นเซิร์ฟโลแนวอะไร แล้วคราวนี้อ่ะคือ เซิร์ฟโลแนวนั้นอ่ะ มันเป็นแนวอะไรใช่ไหม เช่นเป็นแนวยุคกลาง เป็นแนวโรงเรียนอะไรแบบนี้ คือคุณต้องปรับ ตัวละครแล้วก็ปรับ คำพูดให้มันเข้ากับ โลแนวนั้นอ่ะ เข้าใจเนาะ คือเช่นสมมุติ คุณเป็น คุณเป็นนักเรียนอ่ะอ่าคุณเป็นนักเรียนใช่ปะถ้าคุณเป็นนักเรียนในโลกปกติเราก็แบบเฮ้ยชั้นเธออะไรปกติใช่ปะแต่ถ้าคุณไปเป็นอัศวินหรือไปเป็นชาวบ้านในยุคกลางอ่ะเออสิ่งคำพูดที่คุณต้องพูดก็ประมาณแบบว่า เออข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละเจ้าคิดว่ายังไงข้าด่าเจ้านะ เจ้าขุนทรยศอะไรแบบเนี้ย คือมันต้องได้ feel ของการ role ในแต่ละแบบด้วย แล้วคราวเนี้ย คือ อ่ะ คือผมเชื่อว่าคนที่เคย roleplay มาก่อนจะเข้าใจว่า เวลาที่มีคนคนหนึ่งในมีคนคนหนึ่งที่เรากำลัง role ด้วยอยู่เนี่ย ดันพ่อแม่เปิดประตูเข้ามาหาบ้างเอ่ยเรียกไปใช้งานนู่นเนี่ยบ้างเอ่ยอ่ะ เป็นคุณคุณจะหงุดหงิดไหมเป็นผมผมหงุดหงิดนะเพราะฉะนั้นเรามามีวิธีการแก้ไขง่ายๆกันสำหรับคนที่รู้ตัวว่าตัวเองน่าจะอนาคตเป็นอย่างนั้น ข้อแรก ปิดไมค์ซะ ใช่ครับไม่ต้องบอกเพื่อนอะไรให้ทั้งนั้นไม่ต้องสั่งโลอะไรเขาแค่คุณได้ยินเสียงฝีเท้าคุณปิดไมค์รอไว้ก่อนเลย ผมแนะนำนะ อ่าซึ่ง อ่าอีกกรณีหนึ่งคือกรณีที่คุณจะ เอ่อออกไปข้างนอกหรือออกไปแบบว่าออกไปข้างนอกอะนะแล้วคุณจะต้องบอกเพื่อนไว้ คือส่วนตัวมองว่าคุณกดออก story ไปก่อนก็ได้ถ้าคุณคิดว่าตัวเองไม่ได้สำคัญหรือถ้าคุณคิดว่าตัวเองเป็นคนสำคัญก็ stop story ไว้ก่อนนะในทางผมคือ stop story ไว้ก่อนแล้วแบบว่า ให้คนอื่นโตไปแทนก่อนไม่ก็อันนี้อ่าแบบผนึกเราก่อนนะ คราวนี้ เรามาเข้าสู่เนื้อหาสำคัญกันดีกว่า เนื้อหาสำคัญในรอบนี้นะครับผมคือ อ่าเกี่ยวกับพวก ไอตัวของคำศัพท์เฉพาะของ roleplay นะครับก็ ปลอนะไอพวกคำศัพท์พวกนี้มีออกข้อสอบแน่นอนนะครับผม งั้นก็มาเริ่มจากข้อแรกกันนะครับ ข้อแรกนี่น่าจะเจอบ่อยอยู่ ไอ ซี นะครับหรือ in character ก็คือตัวละครก็คือตัวละครเราในการตัวละครตอนที่พวกเราโลนั่นแหละ ต่อไปคือ โอ ซี หรือ out character เนี่ย ก็คือพวกเราในชีวิตจริงต่อไปคือ เอ็ม จี หรือ Meta Gaming เนี่ย คือการใช้ข้อมูลนอกเกมมาส่งผลกระทบต่อ การเล่นเช่นคุณรู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแต่คุณก็พยายามบิดเบือนมันอันนี้เขาเรียกว่า Meta Gaming นะต่อไปคือ Power Gaming คือการกระทำอะไรที่มันเวอร์เกินไปเช่นคุณกระโดดจากตึกสิบชั้นแล้วคุณไม่ตายแบบเนี้ย ต่อไป คำศัพท์ข้อนี้นี่ผมก็ไม่ค่อยเจอเหมือนกัน God mod เอ่อ God modding อ่ะผมอ่านผิดถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอ่อมันก็คือการที่พลังเรามันเทพเกินไปหรือแม่งไม่ตายหรืออะไรแบบเนี้ยครับ อ่าต่อไปก็คือ emote อ่า emote อาร์ พี ก็คือการแบบว่า อ่าเพิ่มบรรยากาศเช่นอ่าทุกโลมันก็ต้องมีแบบว่า add-on ใช่ไหมล่ะเออ add-on แบบอีโมจิอ่ะคือคุณก็หัดใช้บ้าง เพราะผิดครับหัดใช้บ้างเพื่อเสริมบรรยากาศการโลต่อไปคือ ฟรี อาร์ พี ก็คือการเล่นให้มันสมจริงซะ เจ็บจริงร้องจริงอะไรแบบเนี้ยเข้าใจเนาะ โอเคต่อไปเอ่อ เรื่องของ เอ่อ เรื่องของ อ่า ตัวของ skin นะนะ โอเค คือเรื่องของ skin นี่ก่อนที่จะไป เอ่อ ดูว่ามัน skin ยังนี้อย่างนี้ยังไง ก็เดี๋ยวผมพาไปดูแอปที่มันจำเป็นก่อนแล้วกัน โอเคนะครับ สำหรับแอปที่จะช่วยให้ทุกคนลง skin ได้ง่ายขึ้น หรือเปลี่ยนชุดเปลี่ยน skin ในโลได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็แอปนี้เลย Skin Pack Maker for Minecraft นะครับ แอปที่ผมแนะนำว่าควรมีติดติดติดเครื่องไว้เหมือนกับ เอ็ม ซี พี แอล นั่นแหละ อ่า พอเรากดเปิดเข้ามาแล้วใช่ไหม คือมันไม่ได้อยู่หน้าเดียว คือมันจะอยู่ในโหมด มันจะอยู่ในหน้าคอมมูใช่ปะ คราวนี้ให้เรากดไปที่คำว่า My Pack แล้วก็ไปหา Skin Pack มา อ่า คราวนี้พอกดได้หน้าอย่างนี้เนี่ย อ๋อ ใช่ใช่ อ่า สำหรับคนที่อยากสร้างนะครับ ให้สับ ให้สร้าง คนที่ยังไม่มีแพ็คนะ ให้กดสร้างแพ็คไปก่อนนะครับ แล้วค่อยจัดการนะครับ โอเค สำหรับคนที่มีแพ็คแล้วเนี่ย ให้เข้าไปกดแพ็คนั้น แล้ว คราวนี้นะครับ คือเมื่อกี้โฆษณาขึ้นแต่เขาไม่ได้จ่ายผม เพราะฉะนั้นผมไม่ให้ดู โอเค คราวนี้กดไปที่เพิ่มอันนี้ แล้วกดไปที่จากรูปภาพ กดไปที่รูปภาพเดี่ยว อ่า คราวนี้กดไปที่ เอ่อ สำหรับผมผมกดไปอัลบั้มนะ อ่า พอกดไปอัลบั้มปุ๊บ กดไปที่ เอ่อ การดาวน์โหลด อ่า ผมจะเอา skin นี้ skin แรกลงไป อ่า ผมก็กดเข้าไป คราวนี้มันจะมีปกติกับสลิม คือสลิมนี่มันจะแบบว่าแขนบางกับปกติคือแขนใหญ่ อ่า ผมก็จะเอาแขนบาง คราวนี้ผมก็จะตั้งชื่อ skin ว่า ซีปาร์ตละกัน อ่า แล้วคราวนี้ก็กดเสร็จแล้ว อ่า เราก็จะมี skin เซปาร์ตแล้วนะครับ คราวนี้พอเราจะกดติดตั้งแพ็กใช่ไหม ก็ให้กดติดตั้งแพ็ก อ่า แล้วคราวนี้ก็ มันก็จะเด้งเข้าไปหน้า Minecraft นะครับ อ่า โอเค พอเข้ามาหน้า Minecraft แล้วเนี่ย อ่า เราก็รอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ นี่กำลังเขียน กำลังเขียนโครงการนำเข้า โอเค นำเข้าเซปาเรียบร้อย คราวนี้ก็กดไปที่ เอ่อ ห้อง skin นะครับ คราวนี้ก็ไปหา skin มาสักอันที่คิดว่าแบบไม่ได้ใช้ อ่า เอาเป็น skin นี้แล้วกัน ก็กดแก้ไขตัวละคร อ่า พอกดแก้ไขตัวละครใช่ไหมครับ ได้ไหมครับ เอ่อ โทรศัพท์ผมมันช้าหน่อย คือเหมือนที่ผมพูด โทรศัพท์ผมราคาแค่สองพันสามเองอ่ะ อ่า นี่กดไปที่ห้องเสื้อ อ่า แล้วคราวนี้อ่าเลื่อนลงมาข้างล่างนี่มันก็จะมีขั้นสี่ part ให้พวกเราเลยนะครับผม เห็นไหมก็ คราวนี้เวลาที่เราจะเปลี่ยน skin อ่ะข้อดีของอันนี้คือเราสามารถเปลี่ยน skin เลือก skin ไว้ก่อนแล้วก็เปลี่ยนได้เรื่อยๆเข้าใจนะ คือไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหมุนอย่างนั้นก็ได้แบบ เราก็กดกดอันเนี้ยเปลี่ยน skin ใช่ปะ เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเออเอาไหนเอานี้ดีไหมนี่ ก็เปลี่ยนได้ตามปกติเลยอ่า โอเคก็ คราวนี้ต่อไป อ่าร้าน skin ที่ผมจะแนะนำเดี๋ยว เอ่อผมจะแปะลิงก์ของเขาไว้ที่ใต้อันนี้นะครับ อ่าใต้ไอ end credit นะ คือปลอนะ คือเขาไม่ได้จ่ายผมแต่ส่วนตัวคือเขาไม่ได้สปอนอะไรผมทั้งนั้นนะผมพูดไปก่อน แล้วคราวเนี้ย คือผมอะไปทำกับผมไปทำกับร้านนี้หลายรอบแล้วคือ skin ที่พวกคุณเห็นกันเนี่ยก็คืออ่าโดยเฉพาะ skin นี้อ่า skin ไหนจะมีเรียกกัน อ่าอ่าโดยเฉพาะ skin เนี้ยอ่า skin season ล่าสุดผมอะ คือผมให้เขาทำข้อแรกงานเขาเร็วมากแล้วก็เขาทำ skin ได้ค่อนข้างจะดีนะสำหรับผมอันนี้เป็นร้อยยี่สิบแปดราคาประมาณหนึ่งร้อย อ่า ก็ไปอุดหนุนร้านเขาได้นะครับเจ้าของร้านค่อนข้างจะตอบเร็วมาก ผมทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้นะครับก็ เข้าไปแล้วก็ไปสั่งได้นะผมเอ่อเขาค่อนข้างจะใจดีแหละ ก็สำหรับในคลิปเนี่ยก็ถ้ามีผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไปณที่นี้นะครับแล้วก็ถ้าผมพูดกลับไปกลับมาก็ต้องขอโทษเหมือนกันพอดีผมค่อนข้างจะปวดหัวแล้วก็เป็นไข้นะ โอเคนะครับและก็สำหรับช่วงปิดเทอมนะครับใครที่ คิดว่าแบบว่าเออไม่มีอะไรทำแล้วก็แบบอยากหาโรง Minecraft แบบแปลกๆใหม่ๆที่ไม่ใช่แนวโรงเรียนไม่ไม่ไม่ก็เซิร์ฟผมมันก็แนวโรงเรียนอยู่นี่หว่า แค่ไม่ได้โรงเรียนแบบอันนี้ค่ะ อันนี้การผมขออนุญาตเอ่อโปรโมทเซิร์ฟเองท้ายคลิปแล้วกัน อ่ะก็คือเซิร์ฟผมเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสามที่เลยก็คือจักรวรรดิ Academy แล้วก็ The Wall อ่ะ คือพวกคุณจะได้ role หลายๆแนวพร้อมกันนั่นแหละในสามสถานที่ในการ role ในเซิร์ฟเดียวนะ ซึ่งถามว่าผมไปได้แนวคิดบ้าๆอย่างนี้มาได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมคิดเองนั่นแหละพอดีผมเห็นแบบว่าเซิร์ฟมันเริ่มเรียนกันแล้วผมก็เลยแบบทำอะไรแปลกๆหน่อยละกันโอเค ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ สามารถที่จะ พิมพ์คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมอาจจะติดต่อไป แล้วก็สำหรับคนที่แบบว่าหาเวลาว่างแล้วก็แบบว่าอยากจะ เอ่อร่วมกับโปรเจกต์ผมก็ อันนี้นะครับ ถ้ากรณีที่อยากเป็นแอดมินก็ติดต่อข้างล่างไว้นะครับแล้วก็ทิ้งที่ติดต่อไว้หน่อยเอ่อส่วนของผมก็จะทิ้งที่ติดต่อไว้ในเอ่อ end credit เหมือนกันไม่เรียก end credit ไหมวะเออครับอธิบายวิดีโอแล้วกันเรียกอย่างนี้แล้วกันโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสวัสดีครับแล้วก็ เรื่องสุดท้ายนะครับกว่าคลิปนี้จะได้ลงก็สักประมาณสามวันมั้ง <laughs> โอเคแค่นี้แหละบ๊ายบายครับผม